ขอไปดูเรื่องดุก่อนที่ลพบุรีนะครับมีการดักยิงนะครับอดีตนายกอบต.ตำบลนิคมลำนารายคนที่เสียชีวิตก็คือพี่ธวัชชัยทองแท้อายุ 55 ปีคุณผู้ชมฮะเจ้าตัวกำลังขี่มอเตอร์ไซค์ออกบ้าน
ค่ะ ค่ะ
แล้วปรากฏโดนฆ่าทิ้งเลยแล้วเรื่องนี้ขอให้ดูกับช่อง8คือเอาจริงนะถ้าสมมุติว่าเขาเป็นคนตรงฉินก็ต้องช่วยคดีนี้ให้จับมือปืนให้ได้เพราะปรากฏว่าคดีนี้คุณผู้ชมฮะคนร้ายน่าจะมาเฝ้าดูอยู่แล้วแล้วหมายหัวว่าจะฆ่าเขาถามว่าเพราะอะไรคือล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมครับหลังจากมีการยิงทางด้านของคุณธวัชชัยนะฮะหรือพี่ชัยเสียชีวิตปรากฏว่ากระสุนเข้าที่ท้ายทอย1นัดกลางอกอีก2นัดแล้วยิงเบ็ดเสร็จเนี่ยน่าจะ5นัดซ้อนคุณผู้ชมครับวันนี้ช่อง8เราไปได้หลักฐานและภาพนี้ตำรวจมั่นใจว่าเป็นมือปืนไล่เลียงหลักฐานภาพหน่อยเม
เป็นกล้องวงจรปิดค่ะคุณผู้ชมคะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันนี้ในช่วงเช้า 9:04 น.จะเห็นทางด้านของผู้ต้องสงสัยในขี่มอเตอร์ไซค์ไป2คนด้วยกันเนี่ยค่ะ
อันนี้ผ่านบ้านเขาปะ
อันนี้กำลังจะเข้าไปที่บ้านของนายกชัยค่ะ ซึ่งภาพนี้เป็นภาพก่อนจะเกิดเหตุหลังจากนั้นค่ะจะได้ยินเสียงปืนดังขึ้นตอน 9:16 น.ค่ะ
คือเอาเหตุ อันนี้เดี๋ยวเปิดภาพกับคู่กับเมื่อกี้หน่อยก็ได้นะฮะคุณผู้ชมสังเกตมอเตอร์ไซค์ที่มันวิ่งมาเมื่อกี้ไหมฮะที่กล้องจับภาพได้เพราะจริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวลองหยุดภาพสักนิดหนึ่งก็ได้คุณผู้ชมจะเห็นว่าจริงๆมันเหมือนกับมันเตรียมการไว้แล้วใส่หมวกกันน็อกปิดหน้าหมดเลยแล้วเขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยน่าจะกะเวลารอให้นายกชัยเนี่ยออกจากบ้าน
ค่ะ
เนี่ยนะฮะเสียงปืน4นัดนะฮะแต่ตำรวจบอกเข้าจริงๆเนี่ยน่าจะ5นัดซ้อนเปิดวงจรปิดเต็มจอก่อนเลยฮะได้ยินเสียงปืนเลยนะฮะและหลังจากนั้นน้อง วงจรปิดคนร้ายสิครับเมื่อกี้ฮะ นี่ฮะต่อมาครับเมหลักฐานชิ้นต่อมา
หลังจากเสียงปืนดังขึ้นนะคะก็จะเห็นทางด้านของมอเตอร์ไซคันนี้ค่ะซึ่งมี2คนเนี่ยใส่หมวกกันน็อกเนี่ยตอนนี้ตำรวจคาดว่าคนที่นั่งซ้อนน่าจะเป็นคนยิงนะคะหลบหนีไปตามเส้นทางต่างๆค่ะ
นี่ เพราะมีพยานเห็น
ค่ะ
คนซ้อนกระหน่ำยิงเดี๋ยวขอหยุดสักนิดหนึ่งก็ได้นี่อันนี้คือตอนหนีนะฮะที่เราได้หลักฐานมาเดี๋ยวถ้าเป็นไปได้ลองหยุดเอาแบบให้เห็นหน้าชัดๆขึ้นมาเฟรมหนึ่งก็ได้ที่ขยายใหญ่สุดแล้วเนี่ยนะฮะเพราะประเด็นก็คือวันนี้นี่โอ้โหไม่เห็นหน้ามันเลย
ค่ะ ใช่
รู้อย่างเดียวคือมอเตอร์ไซค์มันสีแดง
ค่ะ
ถูกไหมฮะแล้วไม่แน่ใจว่ามันเอาสติกเกอร์แปะสีอีกหรือเปล่านาทีที่เกิดเหตุ ประเด็นก็คือพอวันนี้เราได้วงจรปิดกับเส้นทางที่หนีเนี่ยนะครับออกไปทางถนนหมายเลข 21 ชัยบาดาลคุณผู้ชมครับวันนี้ทีมข่าวของเรา
ค่ะ
ในที่เกิดเหตุที่ตำรวจเขาเข้าไปเก็บหลักฐานเนี่ย ปรากฏว่าตำรวจเองเนี่ยไปดูหาปลอกกระสุนด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โดยเบื้องต้นเนี่ยจากการที่เข้าไปเก็บหลักฐานเนี่ยนะครับที่คุณผู้ชมเห็นเข้าใจว่าโดน5นัดซ้อนขณะเดียวกันคนร้ายน่าจะซุ่มอยู่ตรงป่าเพราะตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นเหมือนกับพวกข้าวโพดใช่ไหมที่ชาวบ้านทำล่าสุดวันนี้ทางทีมข่าวช่อง8คุณผู้ชมครับเราลงไปในพื้นที่นี่เห็นหน้าคนร้ายแล้วนะฮะถึงแม้มันจะใส่หมวกกันน็อกก็ตามอยากให้ดูภาพที่วันนี้น้องณัฐวุฒิของเราไปที่ต้นไม้ต้นหนึ่งเข้าใจว่าจุดนี้คือจุดที่น่าจะเป็นการจอดแล้วก็รอยิงหรือไม่บริเวณดังกล่าวมันจะเป็นถนนปูนเข้าบ้านของนายกแล้วก็บ้านญาตินี่ฮะ แล้วประเด็นก็คือตรงนี้ สังเกตว่าจะมีร่องรอยของล้อรถมอเตอร์ไซค์ติดอยู่ด้วยพอถอลงมาเก็บหลักฐานตรงนี้เพราะเดี๋ยวคุณผู้ชมเห็นไหมฮะตรงนี้เลยถ้าเทียบกับวงจรปิดรอบที่1ตอนคนร้ายขี่มา วงจรปิดรอบที่1จะเห็นว่าคนร้ายน่าจะมาจอดรอ
ค่ะ
แล้วรอนายกแกออกบ้านพอนายกออกบ้านก็คือตรงนี้เลยฆ่าทิ้งเลย นี่คือรอยล้อรถมอเตอร์ไซค์ซึ่งปกติมันไม่ควรจะไหลลงไปในป่าข้างทางเห็นไหมฮะ พอถอลงไปเก็บหลักฐานตรงจุดนี้พี่สาวของนายกชัยก็คือคุณจันทร์บอกกับเราเลยว่าเห็นมือปืนฮะจอดซุ่มบริเวณหน้าบ้านจุดที่เห็นมอเตอร์ไซค์เวฟแดงเป็นชายชุดดำใส่หมวกกันน็อกเต็มใบคือชาวบ้านน่ะก็คงคิดว่าเอ้ยสงสัยมันมาหลบแดดใช่ไหมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะตัวของพี่สาวเนี่ยเล่าให้เราฟังก็คือคุณจันทร์บอกว่านายกชัยเองวันนี้แกกำลังถอนหญ้าปกติแล้วเนี่ยตัวเองก็นั่งปอกมะพร้าวจน 9:14 นายกชัยขับรถออกจากบ้านเพื่อจะไปบ้านเพื่อนคือวิถีนายกชัยเนี่ยคุณผู้ชมฮะแกไม่ได้เป็นนายกและปัจจุบันแต่แกจะใช้ชีวิตแบบซ้ำๆกันซ้ำๆตรงนี้แหละฮะที่มันทำให้มือปืนจับได้ว่านายกจะออกกี่โมงไปไหนวิถีแกก็คือตอนเช้ากินกาแฟ9
ค่ะ
โมงเตรียมออกไปบ้านเพื่อนไปกินข้าวก็คือคุยกับเพื่อนแล้วก็กลับเข้าใจว่าคนร้ายรู้ว่าเดี๋ยว9 โมงแกต้องออกคนร้ายก็เลยเอาเวฟเนี่ยนะครับมาจอดหลังจากนั้น 9:16 เสียงปืนที่คุณผู้ชมได้ยินเสียงปืนดังผ่านไป10 นาทีเนี่ยทางด้านของพี่จันเนี่ยแกบอกแกนั่งปอกมะพร้าวอยู่มีคนโทรศัพท์มาบอกว่านายกโดนยิงตำรวจกำลังพุ่งเป้าไปเรื่องประเด็นการเมืองส่วนความขัดแย้งกับใครพี่สาวบอกอันนี้ไม่ทราบจริงๆเนี่ยนะฮะแต่เอาเป็นว่าก่อนหน้านี้แกเลิกกับเมียถูกไหมฮะ
ค่ะ
ประเด็นเลิกกับเมียเพราะเมียเองเนี่ยหันไปคบหาข้าราชการด้วยกันประเด็นนี้เขาเลิกกันแต่โดยดีเพราะฉะนั้นเรื่องอดีตเมียกับบิ๊กข้าราชการไม่น่าใช่ฟังเสียงพี่สาวเล่าให้เราฟังหน่อยฮะ
อืม
กลับมาก็เห็นรถน้องจอดอยู่ แล้วก็พอจะเลี้ยวเข้าบ้านก็มองไปก็เห็นมีมอเตอร์ไซค์จอดใส่หมวกกันน็อกอยู่สองคน
ที่เหลือบไปใต้ต้นไม้
ใช่
ครับ
ก็ยังสงสัยว่าเอ้ย น้องชายบ้านนี้เขาชอบเสพยา
อืม
ทีนี้ก็เป็นห่วงน้องก็พอจอดมอเตอร์ไซค์ปุ๊บก็เดินไปเรียกตำรวจจะบอกน้องว่า เหมือนตำรวจหรือเปล่าไม่รู้ว่ามาซุ่มใต้ต้นไม้คือจะบอกกับน้องอย่างนี้ใช่
อ๋อนึกว่าตำรวจจะมาจับน้องอีกคนนึง
ใช่แล้วทีเนี้ยน้องไม่รับปากก็เดินกลับมา
ครับ
ก็มานั่งปอกมะพร้าว
อืม
ก็ตอนเดินกลับมาก็ยังเห็นก็ยังอยู่ในลักษณะเดิม
ก็คือยังคล่อมมอเตอร์ไซค์อยู่
ยังซ่อมมอเตอร์ไซค์อยู่
ครับ
พอนั่งปอกมะพร้าวได้แป๊บหนึ่งเขาปื๊ดผ่านหน้าไปเลยแต่ เราก็อ้าวทำไมขับรถเร็วจัง
ครับ
หลังจากนั้นแป๊บเดียวอะเสียงปืนดังได้ยินแค่3 นัดค่ะแต่เขายิง4 นัด ก็คือได้ยินเสียงปืนยังคิดว่าเฮ้ย สองคนเมื่อกี้หรือเปล่า
ครับ
ทำไมอะขับรถเร็วแล้วไปมีเสียงปืนแล้ว หรือบ้านนี้เขายิงหมาอะไรประมาณนี้เข้าใจแบบนี้
เขาเคยยิงหมา
ไม่คือเขาเคยแบบจุดประทัดบ้างอะไรบ้างแต่อันนี้มันเป็นเสียงปืนพอรู้เลยว่าเสียงมันทำไมแน่นจัง
อืม
ก็แป๊บเดียวพักหนึ่งอะค่ะประมาณสัก20 นาทีพี่สาวโทรมาว่า
อืม
ธวัชชัยโดนยิงอะรู้หรือยังยังไม่มีตำรวจมาเลยตั้งนานแล้ว
นายกชัยมีเรื่องกับใครไหมก่อนที่จะโดนยิงเนี่ย
คือ
ปมเหตุอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็ไม่ได้คุยกันนานแล้วค่ะ
อืม
ค่ะไม่ได้คุยกัน
เรื่องการเมือง
การเมืองไม่น่าจะใช่เพราะเขาไม่เคยคิดที่จะลงไปเล่นการเมืองอีกเลย
พอหาย
นี่ฮะพอนายกชัยถอนตัวแกก็จะใช้ชีวิตแบบนี้กินข้าว
ค่ะ
ล่าสุดคนที่เห็นน่าจะเป็นพี่ไพศาล
ค่ะ
เพราะเมื่อกี้นี้คุณผู้ชมฮะที่ญาติบอกว่าคนข้างหลังมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันน่าจะเป็นคนยิง
อืม
พี่ไพศาลบอกเลยว่าตอนแรกไม่ได้เอะใจอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนั่นแหละมอเตอร์ไซค์มันผ่านไปก่อนรอบหนึ่งแล้วมันวนมาอีกรอบหนึ่งแล้วพอมันวนมาเนี่ยฮะไอ้จุดที่ซุ่มฆ่าก็คือมันจอดแล้วจังหวะที่มันจอดเขาบอกเลยนะฮะว่าเห็นเลยคนนั่งท้ายเป็นมือปืนจังหวะนั้นเนี่ยพอมันยิงเสร็จนายกชัยรถมอเตอร์ไซค์ถลายลงไปข้างทางตัวเองตกใจมากคือต้องบอกกันว่านายกชัยเนี่ยพอแกวางมือทางการเมืองแกก็ไม่ได้เคยไปยุ่งกับการเมืองอีกเลยเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยนะฮะตัวเองเป็นคนตาม ตำรวจนะฮะให้เข้ามาดูจุดเกิดเหตุไม่แน่ใจว่าคนร้ายมันน่าจะใช้ปืนลูกโม่แบบไม่ขัดปลอกหรือเปล่าจึงทำให้ไม่มีปลอกกระสุนหลังจากยิงเสร็จมันหนีเลยครับคุณผู้ชมฮะ มั่นใจคนที่ยิงคือถ้ามันจะฆ่าอดีตนายกได้เนี่ยแสดงว่ามันต้องรู้พื้นที่
อืม
ดังนั้นนี่ฮะมันก็เลยออกหนีไปตามเส้นทางอย่างที่บอก ประเด็นการเมืองเนี่ยอาจจะไม่น่าใช่เพราะเห็นบอกนายกชัยเนี่ยเจ้าตัววางมือทางการเมืองนานแล้ว
อืม ค่ะ
น่าจะมาจากบ้านแล้วจะน่าจะไปกินข้าวอ่ะ
จะไปบ้านเพื่อนเนี่ย
จะไปบ้านเพื่อนแล้วนี่มีร้านค้าอยู่
พอมาถึงหน้าบ้านปุ๊บมีเสียงปืน
ได้ยินเสียงปืน4 นัดรัวเลย
คือรัวเลยไม่หยุดปังปัง
ไม่เลยปังปังปัง4 นัด
ครับ แล้วตอนนั้นรู้ตอนไหนฮะว่า
ก็รู้ก็เอ้าก็เลยบอกยายที่บ้านบอกว่าเอ้ามันมายิงอะไรกันหน้าบ้านเลยวะ ทีนี้พอมันออกมาดูก็เห็นมอไซค์ที่ยิงไอ้คนเนี้ย
คุณผู้ชมครับกลับมาตรงนี้ฮะก่อนจะจบเรื่องนี้ และถามว่าประเด็นที่นายกชัยโดนฆ่าตายเนี่ยนะฮะ ถามว่าแชทตัวนี้สำคัญมากคุณผู้ชมฮะเปิดแชทสำคัญเลยเพราะตำรวจไปเจอว่าแชทชิ้นนี้น่าจะเป็นส่วนหนึ่งหรือเปล่านี่ฮะอันนี้คือเขาขยายมาให้แค่นี้
ค่ะ
คุณผู้ชมลองดูนะฮะเรื่องการเมืองถามว่าเพราะอะไร การเมืองแกไปให้ปากคำสารภาพหมดเลยเอาให้ตำรวจสิประเด็นก็คือญาติกำลังบอกว่า
อืม
แกน่าจะไปให้ข้อมูลบางอย่าง
ค่ะ
เรื่องการทุจริตคุณผู้ชมฮะแล้วเป็นไปได้ไหมแกก็เลยโดนสั่งเก็บเนี่ยนะฮะ
อืม
นี่คือแชทนะครับคุณผู้ชมฮะที่มีการคุยกันส่วนที่ว่าจะเกี่ยวพันกับใครเราจะไม่ไปกล่าวหาเดี๋ยวรอให้ตำรวจไปขอศาลออกหมายจับเลยก็แล้วกันประเด็นที่มีน้ำหนักมากที่สุดคือแกเป็นคนตรงฉินแล้วแกเปิดโปงเรื่องนี้ฮะซึ่งวันนี้เพื่อนสนิทคือคุณพานุวัฒน์บอกกับเราเลยเนี่ยนะครับว่าวิถีของแกเนี่ยเช้าจะออกจากบ้านเป็นเวลามันเลยทำให้มือปืนเนี่ยคุณผู้ชมฮะมารู้เวลาว่าจะออกจะทำร้ายกี่โมงส่วนประเด็นเรื่องชู้สาวเนี่ยไม่น่าจะใช่นะฮะ แล้วก็ขณะเดียวกันความขัดแย้งส่วนบุคคลเนี่ยก็ไม่น่าจะมี ทีมงานเปิดแชทค้างเอาไว้เลยครับแชทฮะ มันก็มีตอนนี้แหละ
อืม
ที่นายกชัย กำลังพูดถึงเรื่องการทุจริต
ค่ะ
บางอย่าง
มาครับมาตอนเย็นๆใกล้ๆจะค่ำก็มากินข้าวด้วยกันที่นี่แหละแล้วก็มาช่วยทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย
มัน
พูดคุยกัน
จะมาคุยที่นี่
เป็นกิจวัตร เกือบทุกวันถ้าเขาไม่ได้ไปที่อื่นนะไม่ได้ธุระที่อื่น เขาก็จะมาที่นี่แหละทุกวันการเมืองท้องถิ่นหรือว่าการเมืองณปัจจุบันไม่ใช่ฮะ
เพราะเหมือนแกห่างไปแล้ว
ห่างไปแล้วเขาไม่เอาแล้วเลิกแล้วไม่เข้าไปสู่วงจรการเมืองแล้ว ไม่สนับ
คุณผู้ชมครับกลับมาตรงนี้เพราะฉะนั้นเรื่องการเมืองท้องถิ่นเนี่ยแกไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับผลประโยชน์แต่เรื่องที่แกกำลังให้ข้อมูลเรื่องทุจริตอันนี้แหละฮะต้องไปสาว
ค่ะ
คือจริงๆตำรวจน่าจะรู้แล้วแหละแต่รอให้ตำรวจเป็นฝ่ายพูดดีกว่าคุณผู้ชมฮะว่าเกี่ยวพันกับใครก่อนจะจบตรงนี้เดี๋ยวเปิดข้อมูลอีกอันหนึ่งเมื่อกี้พี่บอกกับเราว่าเรื่องผู้หญิงเนี่ยไม่น่าจะเกี่ยวเพราะเมียเขาจบกันโดยดีแต่ว่ามันมีสายปริศนาก่อนที่นายกจะโดนเก็บเนี่ยนะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ขึ้นเพจข้อมูลให้ดูหน่อยมันมีสายปริศนาที่ญาติให้มาเป็นข้อมูลกับช่อง8 แต่ไม่ขอเปิดเผยตัวตนสายปริศนาเนี่ยโทรเข้ามาเนี่ยนะฮะแล้วพูดว่าเลิกยุ่งกับเมียคนอื่นเสียที
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
และช่วงที่พูดคือสิงหา
ใช่ประมาณเดือน
และนายกก็โดนดักเก็บคือวันนี้ ทั้งหมดนี้มันจะเกี่ยวข้องกับสายปริศนาที่โทรมาขู่นายกหรือเปล่าว่าเลิกยุ่งกับผู้หญิงสักทีแต่กับภรรยาเก่าไม่เกี่ยวนะฮะน้ำหนักตามที่
ไม่เกี่ยวค่ะ
ครอบครัวบอกเพราะคนเก่าเนี่ยจบสวยแต่ว่าผู้หญิงปริศนาที่มาเพิ่มคือใคร
ค่ะ
เดี๋ยวตำรวจขยายต่อคุณผู้ชมฮะเอ้าประมาณนี้ก่อนจบ